เห็นมา สวัสดีนะครับช่องไฟซี่จะมารีวิวในส่วนของตัวที่มีชื่อว่า เอิงทั้งหกดาวและทั้ง และทั้งห้าดาว เอ้ยหกดาวเหมือนกันนะ แต่เป็นร่างที่ อีโว ขึ้นมา ซึ่งวิธีการ อีโว นะครับ ก็คือ ก็คือเรา ก็คือแค่หาตัวมันก็ยาก ก็คือเราต้องไปทำการเอา portal เนี่ย ก็คือเราไปลง portal ที่ drop ใน Infinite ตั้งแต่วิที่สามสิบขึ้นไป สามสิบ จะจะมี drop ตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ รันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนถ้าคุณไปถึงแล้วนะ เราก็จะได้มานะคนซึ่งมันก็จะสุ่ม drop ด้วยเดี๋ยวแค่แล้วว่าเอาตัวเนี้ยมายากแล้วการที่จะของอีโวเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่ามันต้องใช้ของพวกนี้นะครับ ซึ่ง มันซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นดวงอีกทีว่าเราจะได้ของของที่เราตามต้องการไหมซึ่งผมเนี่ยก็ใช้เวลาลงไปประมาณ สองชั่วโมง อืม ผมจะไม่ทำการเอามาเป็น leader นะครับ ผมจะทำการนี่ใส่แบบนี้เลย ก็เอาม็อบออก category ตัวนี้เอาไปทั้งหมดหกตัวแล้วส่วนตัวเนยอย่านี่ก็จะมีหกตัวเหมือนกัน ซึ่งก็จะก็จะมี special ก็จะเป็นทั้งกับเบจิต้าไปเราไปรีวิวกันดีกว่า กว่าเฮ้ยผมอยากเอามันเอามันมาใช้ที่ช่องที่ช่องที่สองมากเลยอ่ะผมเอาของชิรากาชิขึ้น งานเอามันมา งานเอามันมา นี่ก็เอาออก นี่เฮ้ยเท่นะ นะนะเดี๋ยวเราไปลองกันกันนะครับทุกคนจะรีวิวในส่วนของห้าดาวและหกดาวในด้านเดียวกันเลยครับ training ไปแล้วก็ทำงานกดเข้าไป <coughs> ตอนนี้ผมยังไม่เห็นมีใครรีวิวสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมน่าจะเป็นคนรีวิวคนแรกของของเกม หรือคนที่สองวะ ไม่รู้ว่าผมยังไม่เคยเอ้ยไม่สิใน YouTube เพราะว่าในเกมอะไม่แน่เพราะว่าน่าจะมีคนได้ไปเยอะแล้ว มั้งนะ เมื่อลง portal ไปกันกี่ตาด้วยผมประมาณไปสักประมาณยี่สิบตาบวกเพื่อเอาของตัวนี้มา มาครับทุกคนมาผมจะทำการปรับ ให้เป็นเอ่อ corner ก็ทำการ spawn มาเยอะๆ มาเราไปดูแอนิเมชันกันก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดเอฟเฟกต์ก่อน มาตัวหกดาวตัวนี้ไม่ใช่สิ ตัวหกดาวตัวนี้ใช้ความว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาวาไปปุ๊บการตีเป็น เอ โอ อี ฮะจะเป็นแล้วแล้วก็จะเป็นการหมุนปล่อยพลังแล้วก็ระเบิดแบบนี้เฮ้ยแรงนะ แรงนะเอาจริงเฮ้ยแป๊บนะขอแยกไปปรับเลือดให้มันเป็นสัก หมื่นนึงอะ โอเคประมาณนี้แปดหมื่นนะไอใช้ได้อยู่แหละห้าตัวพอ ต่างมากไม่นะไอตก มาช่างมันมาครับขั้นแรกใช้เงินสองพันสองร้อยห้าสิบอ่ะไป damage จากสี่พันเป็นสองหมื่นนะครับทุกคนผมพูดแค่นี้ อันนี้คือไม่มี boost นะ อัพพอต่อไปใช้เงินห้าหมื่น damage จากสองหมื่นเป็นเก้าหมื่น เอ้ยช่วย damage จากสองหมื่นสองหมื่นสองพันสี่ร้อย ไปเก้าหมื่นแปดพัน cooldown จากหกวิไปเจ็ดวิระยะจากสี่สิบไปเจ็ดสิบมา เราจะบวกท่าใหม่ขึ้นมาจะเป็น เอ โอ อี แบบ Circle นะทุกคนเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นท่าเก่าอะ อืม นี่จะเป็นการ ฮะ มันปล่อยพลังไปแล้วก็แล้วก็จู้จู้จู้แล้วก็บึ้ม อัน เออเดี๋ยวเหมือนเป็นการอ๋อ เหมือนเป็นการเอาตัวเองพุ่งชนเข้าไปเหมือนเป็นการพุ่งเข้าไปเออพุ่งเข้าไป ชึบชึบชึบแบบนี้เอาขั้นต่อไปใช้เงินหนึ่งหมื่นสองพัน damage จากเก้าหมื่นแปดพันเป็นสองหมื่นสองพันแปดร้อย สองหมื่นสองพันแปดพันดิ ฮะสองแสนสองหมื่นแปดพันเออนั่นแหละ แล้วเอาขั้นต่อไป ขั้นต่อไปแบบ ขอวางไว้ก่อน อ่ะ damage จากสองแสนสองหมื่นแปดพันเป็นสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันระยะจากเจ็ดสิบเป็นเก้าสิบแล้วก็ตีแอร์ก็คือเป็นไฮบริด เออ ขั้นต่อไปใช้เงินหกแสนหกหมื่น damage จากสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันเป็น หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหกแสนสามพัน แล้วขั้นสุดท้ายครับใช้เงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนจากหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเป็นเป็นหนึ่งเป็นสามล้านหก เป็นสามล้านหกแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมเอ้ามอนตายหมดแล้วเหรอ ให้เพิ่มมาก่อนแล้วไปอัพขั้นเดี๋ยว ฟึมานะทุกคน ระยะจากเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเออ ผมว่าผมพูดต่อจากเมื่อกี้ มานี่ท่าก็เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วหรือเปลี่ยนจากไฮบริดไป โอ้เหมือนเปลี่ยนตั้งแต่เป็นไฮบริดจะเป็นการปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่เป็นสีม่วง ไปขายแล้วถ้าเอ้ยอย่าเพิ่งขายดีเราเราทำการวาง buff โดยไม่ไอลงไป buff ไป damage เป็นสิบสองล้านเก้าแสน ดาเฮ้ยถือว่าใช้ได้นะ ก็คือขั้นลง rate อะก็ มีประมาณนี้ก็ถึงขั้นที่ ห้าแล้วหลังจากนั้นเรียกก็เป็นขั้นลงอินนะโอเคเขาก็ไปขายตัวนี้ดีนะถือว่าตัวนี้ดีโหไปครับเป็นหกดาวที่อีโวขึ้นมาอีกทีเป็นสองพ่อลูกเบจิต้าเบจิต้ากับทั้งไม่เป็นพ่อลูกกันหรือเปล่าวะผมผมไม่ได้ใจผมไม่แน่ใจ ช่างมัน อ่ะ ยูจะ เป็นการเหมือน ฮะคือยังไง คือยังไงผมยังไม่เข้าใจ คือคือเหมือนเป็นการส่งถังเข้าไปฟันฟันฟันแล้วก็เบจิต้าก็ปล่อยลำปล่อยพลังไปโอเคดาอัพขั้นแรกใช้เงินสองพัน damage จากหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเป็นสี่หมื่นสองพัน ดะอัพขั้นที่ที่อัพขั้นต่อไปใช้เงินสามพันเอาจากสี่หมื่นสองพันเป็นแปดหมื่นสี่พันและจากห้าสิบเป็นเจ็ดสิบแล้วก็บวกชาใหม่เข้ามา ดูสิ ชุบเหมือนเป็นโหเท่ มันเป็นการชาร์จพลังร่วมกันแล้วก็พุ่งเข้าไปต่อยใช่ไหมเหมือนเป็นการชาร์จพลังแล้วก็ปล่อยออกไปเออนั่นแหละ อัพขั้นต่อไปใช้เงินแปดอัพขั้นต่อไปใช้เงินหกหมื่นสี่พัน damage จากแปดหมื่นสี่พันเป็นห้าแสนหกหมื่น อันนี้อันนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดีนะ ผมว่าเราไปลง raid น่าจะสนุกเลยถ้าเราไปใช้เงินหนึ่งแสนห้าหมื่น damage จากห้าแสนหกหมื่นเป็นหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น damage จากเจ็ด ระยะจากเจ็ดสิบเป็นเก้าสิบแล้วก็ท่าใหม่เข้ามาเป็น เอ โอ อี ครับคราวนี้เฮ้ยถือว่าดีนะตัวตัวนี้ดีเป็นไงครับเป็นการเหมือนส่งทั้งไปฟันฟันฟันเป็นฟันรอบๆนะทำไมคราวนี้คราวนี้คราวนี้บิดยับแบบว่าเป็นการส่งไปฟันฟันฟันแบบนี้เอาขั้นต่อไปใช้เงินสี่แสนหกหมื่น และอัพขั้นสุดท้าย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมรีวิวขั้นขั้นก่อนหน้านี้ช่างมันปล่อยไปก็คือ เอาไม่เอิมเราจะปล่อยไปได้เราต้องใส่ใจเออ เอามันหัน เออนี่แหละใช้กันสี่แสนหกหมื่น damage จากหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเป็นสามล้านสามแสนหกหมื่น แล้วขั้นสุดท้ายใช้เงินทั้งหมดเจ็ดเจ็ดล้านหกแสนหกหมื่น มันจะมีเลขหกต่อจากนี้ไหมผมไม่รู้ดาม damage จากสามล้านสามแสนหกหมื่นเป็นสิบหกล้านสามแสนและ cooldown จากหกวิเป็นเจ็ดวิระยะจากเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็บวกแอนิเมชันใหม่น่าจะเป็นการ skill กดไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูโดยการเอา Elemental มานะทุกคนเอาตัวเป็น Elemental ทำกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ กดอัพไปมา ฮะ มีมีอีกขั้นเหรออันนี้เปลี่ยนจาก เอ แอล อี Circle เอ้ยเปลี่ยนจาก เอ แอล อี เป็น Circle มันจ้าซะเหลือเกินเดี๋ยวเราต้องดูระยะไกลจากตรงเนี้ยเออ เป็นการเหมือนปล่อยบอลกิงมันดูไม่ออกอ่ะเออเราต้องไปดูใกล้ๆ เป็นการเหมือนเหมือนปล่อยพลังเหมือนทั้งอาจจะปล่อยพลังไปด้านบนแล้วแล้วเบจิต้าปล่อยพลังไปด้านล่างขั้นสุดท้ายยังสิบล้าน damage จากสิบหกล้านสิบหกล้านสามแสน ใช่ป่ะโอ้ใช่ จะเป็นสามสามสิบเจ็ดล้านเก้าแสนตัวได้ขั้นสุดท้ายละ มามันจะจะเป็น skill กดนะทุกคน ท่าก็คือเหมือนเดิมเอ้ยหรือมันมากดเลยงัดกด ไปอะไรเนี่ย คือยังไงอ่ะคืออะไรอ่ะผมไม่ get คือยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ ฮะ มันคือยังไงวะทุกคน มันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนั้นลงใหม่ แบบนะ Special Ability อะกดไป มันก็ไม่มีอะไรนี่ อ่ะ buff ลองสรุปเลย buff แม่งเลย มาสวยตัวชิ้นนี้ก็ปล่อยไป มา buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแม่งไอส่วน buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปดูคลิปพี่ซีเอาเองกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีจูฮับบัตอะครับอูเว buff ไป damage จาก damage จากสามสิบเก้าล้านซึ่งสามสิบเก้าและสามสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองล้าน เชี่ย ตัวชิ้นนี้ดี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 แบบโคตรโคตรอ่ะเออโอเคและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ